สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับแมวที่เคยเป็นแมวจรจัดมาก่อน ซึ่ง การที่ได้มีโอกาสดูแลเขาวันนี้ก็มีเหตุที่มีคนที่เขาพร้อมที่จะดูแลและก็พร้อมที่จะ ให้ชีวิต กับแมวตัวนี้อีกครั้งหนึ่งจากที่เคยใช้ชีวิตอยู่ตาม ข้างถนนอาจจะ อดมื้อกินมื้อหรือว่ากินบ้างไม่กินบ้างตามแต่ที่ เขาจะหาอาหารได้ตาม ขยะหรือว่าแล้วแต่คน ที่ใจบุญจะให้เขา ทำให้สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ เจ้าของไป พบเขาก็คือเรื่องของ การมีแผลตามตัวแล้วก็การที่สภาพของตัวน้องเขาอ่อนแรงแล้วก็ไม่มีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อ ก็ได้พาไป ดูแลแก้ไขเบื้องต้นจนเขาสามารถที่จะกลับมา หายใจอีกครั้งหนึ่งได้แล้วก็พามาที่อันยองเพื่อทำการตรวจรักษา จากที่คุณหมอได้ ดูแลและก็ทำการตรวจรักษาวินิจฉัยแล้วก็วางแนวทางที่จะดูแล แมวตัวนี้เพื่อที่จะให้สามารถแบบนำ เจ้าของนำไปเลี้ยงได้เนื่องจากตัวนี้เขาเป็นแมวที่โตแล้ว เวลาที่จะเข้าไปอยู่บ้านใหม่สิ่งที่ต้องทำและก็ การบำรุงเพื่อให้สภาพร่างกายเขากลับมาแข็งแรงเราจะเริ่มต้นวางแผนการรักษาเขาอย่างไรบ้างคะคุณหมอปาล์ม
ก็เริ่มต้นดูจากว่ามีปัญหาอะไรสำหรับสุขภาพบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังรวมทั้งโรคติดเชื้อต่างๆสุขภาพร่างกายค่ะ ก็ทำการตรวจเลือดตรวจผิวหนังนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่เพื่อทำการแก้ไขให้ตรงจุดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องแมวมีเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือด มีโรคไวรัส ในร่างกายนะคะ แล้วก็ผิวหนังติดเชื้อกลุ่มแบคทีเรียจากอาการแพ้คันนะคะ ค่อนข้างมาก เราก็ได้ให้การรักษาตามสิ่งที่ตรวจเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มยาปฏิชีวนะนะคะ คุมการติดเชื้อในร่างกาย รวมทั้งผิวหนังแผลตามตัวก็จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อให้เช้าเย็นนะคะ ส่วนโรคของไวรัสก็จะเป็นการประคองอาการด้วยยากลุ่มวิตามินที่บำรุงให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้อาหารที่สมบูรณ์เหมาะสมนะคะ เพื่อให้เขาฟื้นฟูร่างกายภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องของลำไส้มีท้องเสียเล็กน้อยนะคะ ก็ปรับเป็นสูตรอาหารที่ย่อยง่ายมีไฟเบอร์สูงขึ้นค่ะ เพื่อให้ ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้ดีนะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์ก็จะมีการ ทั้งป้องกันเห็บหมัดถ่ายพยาธิลำไส้รวมทั้งเมื่อเขาแข็งแรงดีแล้วเราก็จะอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายและทำวัคซีนพวกกลุ่มหัดหวัดแมวและพิษสุนัขบ้าให้ค่ะก่อนที่จะพาน้องคนนี้กลับไปดูแลต่อที่บ้าน
ก็สำหรับ แมวตัวนี้ก็เป็นแมวเพศผู้ ก็ยังไม่ได้ทำหมัน แล้วก็สภาพร่างกายโดยรวม ก็อาจจะวัดจากการที่ เขามีความอยากอาหาร แล้วก็การที่เขามีบาดแผลตามตัว ตรงนี้ก็เป็นเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่าเวลาแมวที่เขา ใช้ชีวิตนอกบ้านไม่มีใครปกป้องเขา เขาก็ต้องปกป้องตัวเองไม่ว่าจาก แมวด้วยกันที่รังแกกันทั้งการแย่งที่อยู่แย่งอาหาร หรือแม้กระทั่งการ เหมือนกับการ เดินผ่านบางทีแมวเขาก็จะไล่กันเป็นปกติอยู่แล้ว ก็คือจะข่มกันเป็นเหมือนกับจ่าฝูงหรือว่าไล่ออกจากอาณาเขตของเขาตามพฤติกรรมของสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่าอยู่ ดั้งเดิมอยู่แล้ว สำหรับตัวนี้ก็จะมีลักษณะของ มีร่องรอยของการต่อสู้มาพอสมควร แล้วก็สิ่งที่ เป็นทุนทำให้เขา สามารถที่จะแข็งแรงได้ต่อไปก็คือ การที่เขามีความอยากอาหารสูงมาก แล้วก็กินน้ำเก่งมาก อันนี้ก็ทำให้เขา ได้รับสารอาหาร ได้รับน้ำ ไม่มีภาวะแห้งน้ำ ทำให้แผลที่เขาโดนมา หมายถึงว่าอาจจะโดนอุบัติเหตุมา คนทำร้าย สัตว์ด้วยกันทำร้าย หรือแม้กระทั่งพวก เกิดจากการที่สภาพผิวหนังที่เขาไม่ได้รับการดูแล อย่างเช่นไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ป้องกันพวกปรสิต พวกเห็บหมัด อันนี้ก็จะทำให้เขาเกิด การระคายเคืองผิวหนัง ผิวหนังอักเสบ หรือแม้กระทั่งเป็นโรคผิวหนังตามปกติของแมวที่ไม่ได้รับการดูแล หรือแม้กระทั่งการที่เขาอาจจะมีเรื่องของภูมิแพ้ ภูมิตก เพราะว่าร่างกายอาจจะขาดสารอาหารก็ได้ แต่ จากที่คุณหมอได้ประเมิน แล้วจากสภาพการกิน ถ้ากินแบบนี้ถือว่า ปกติหรือผิดปกติไหมคะ การกินที่ของเขากินแบบไม่หยุดกินทุกอย่าง ไม่ว่าจะอาหารเม็ดอาหารเปียกที่เราเทให้
ก็อาการผิดปกติอย่างเดียวในน้องแมวสำหรับเรื่องกินก็คือการกินไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสิ่งไหนที่ยังกินได้ก็แสดงว่าปกติดีทั้งหมดค่ะ
ก็สำหรับเรื่องการกินของเขาตัวนี้ สิ่งที่เราสังเกตก็คือเขาสามารถกินได้ในปริมาณเยอะ แล้วก็หลังจากการกินมีระบบการย่อยได้ดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้อาเจียน แสดงว่าระบบการย่อยของเขาค่อนข้างที่จะดี การกินแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมจากตอนที่เขาเป็นแมวจร เขาอาจจะ เหมือนกับ ไม่เคยได้กินไม่เคยได้มีอาหารที่มันเยอะขนาดนี้เขาก็เลยแบบกิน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 ตุนไว้อะตามพฤติกรรม ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขานำสารอาหารไป ทดแทน จากที่เขา ขาดแคลนมาตั้งแต่สมัยเป็นแมวจร สำหรับแมวตัวนี้ก็ เคยมี เหมือนกับเคยมีครอบครัวก็คือมีลูก2ตัวแล้วก็ส่วน ตัวที่เป็นแฟนเขาก็คือ ไปมีแฟนใหม่ก็คือ ไปตั้งครรภ์เพิ่มตรงนี้สิ่งสำคัญก็คืออาจจะถ้าหากต้องการควบคุมประชากรจริงๆ การที่ทำหมันตัวเมียจะได้ผล มากกว่าทำหมันเพศผู้เพราะว่าตัวเมียสามารถที่จะ คลอดลูกได้ทีละอาจจะประมาณ 2-3 ตัวก็เป็นการเพิ่มประชากรขึ้นถ้าหากว่าเราจะ กำจัดประชากรหรือว่าควบคุมประชากรควรที่จะทำเพศเมียก่อนแล้วค่อยมาไล่ทำเพศผู้ทีหลัง สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เจ้าของตั้งใจดูแลแล้วก็ใส่ใจควบคุมป้องกันตรวจสุขภาพแล้วก็ ก่อนที่จะพาเขาเข้าบ้านใหม่สำหรับตัวนี้ก็เขาก็คือโชคดีที่เขาแบบมีโรคประจำตัวแหละแต่เขากินอาหารได้ก็ทำให้ ไม่จำเป็นต้องแทงเส้นให้น้ำเกลือหรือว่าฟื้นฟูอะไรมากสิ่งที่เหลือก็ เหลือแค่คุณหมอ ตรวจเลือดถ้าเลือดเขาโอเคหลังจากนี้ไม่ติดเชื้อแล้วก็ทำวัคซีนกระตุ้นวัคซีน วัคซีนรวมวัคซีนที่จำเป็นในแมววัคซีนที่เป็นพิษสุนัขบ้าให้เขาสำหรับไวรัสเรื่องลิวคีเมียก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าเขามีเชื้อลิวคีเมียอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ความอยากอาหารแมวที่มีสุขภาพที่ดีและก็เขาก็สามารถกินน้ำเองได้ก็ถือว่า เป็นความโชคดีของเจ้าของที่ อาจจะ นำค่าใช้จ่ายส่วนที่ต้อง แทงเส้นไปเป็นค่าอาหารแทนก็ถือว่าเป็นความปกติของแมวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ